สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมเซลล์ดีนนะครับผมวันนี้จะมาส่งมอบรถนะครับผมให้กับพี่ดิดนะครับผมเป็น Pajero 2.4 นะครับผมวันนี้สีดำเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาสอบถามข้อมูลลูกค้าเบื้องต้นนะครับผมสวัสดีครับไม่ทราบว่าลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
ครับ พร้อมบุญครับผม
พร้อมบุญนะครับผมหรือพี่ดิดนะครับผมพี่ดิดได้รู้จักกับผมทางช่องทางไหนครับพี่
อ๋อพอดีมีเพื่อนแนะนำมา
มีเพื่อนแนะนำมาใช่ไหมครับผมแล้ววันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ก็มีส่วนลด 30,000 บาทแล้วก็น้ำมันฟรี500
อ๋อ
บาทครับ
โอเคครับผมก็จริงๆก็คือพี่ดิดก็คือทำธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมครับพี่เนาะทำธุรกิจส่วนตัวมีหน้าร้านมีใบประกอบการก็คือเอกสารค่อนข้างจะชัดเจน มีดันให้นิดหน่อยนะครับผมก็ผ่านมาได้ด้วยดีถึงจะใช้เวลานานนะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่กำลังติดตามทางเพจหรือทางช่องทางอื่นก็สามารถติดต่อกับเข้ามาทางผมได้นะครับผมเซลล์ดีนะครับผมเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ที่หน้าเพจแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ดิดด้วยนะครับผมที่ไว้วางใจให้ผมได้ดูแลนะครับผมโอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ